โอ้เดี๋ยว
ปลุกมันนะปลุกมันนะ
เอาไหมพี่โอ้โห เหงื่อแตกเลย
ปลุกมันนะถ้าจะตื่นเลย
ตาบอดบ่เบิ่งตามันดูตาขาวๆ
บอดบอดเป็นแล้ว ผัดผีกันครับโอ้โหทุกคนเอ้ย พี่เบ้ โอ้ยกัดด่างเหรอพี่เอามา ตำเจ็ด ปลาช่อน
ลุดปึ๊ดเดียวแล้วน่ะเราใช่ไหม
ดูดีครับทุกคนโอ้ยต้มยำปลาช่อนด้วยครับวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้ มาลองยอใหม่เนาะยอใหม่เขา เก็บหากันแล้วใช้เวลาทำประมาณ2 ชั่วโมง หาไม้หาซื้อด่างซื้ออย่างมาเรียบร้อยแต่ว่าเบิ่งว่ายอใหม่เขามันนี่สิ หาป่าพอได้กินแรงบ่เอาไป ไม้ไผ่ยังสดๆอยู่ ด่างยางไม้เลย ลองเบิ่ง ทั้งหมดนี่ ไม่รวมค่าทำนี่
ร่วมกันยังไง
ประมาณ เท่าไหร่วะ700 บาท ซื้อของทั้งหมดเลยซื้อฮอตมีดซื้อฮอตผ้า นี่นะ ห้องสนามบินสุวรรณภูมิคือเก่าพี่น้องเดี๋ยวขอเวลา กลาง งอก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเบิ่งว่ามื้อนี้เขาสิได้พอได้กินแรกบ่ครับผม เรียบร้อยครับ กลางเรียบร้อยแล้ว เตรียมตัว ลงน้ำบัดนี้
มันก็บ่หนักเลยล่ะ
เฮ้ย ทำพอดี โอเคจะไป ทำพิธีการ ขอปูขอปลาก่อนบัดนะ ขอปูขอปลา ให้ได้กินแรงเด้อมาแรงเด้อ เจ้าที่เจ้าฐานเลย ทำพิธี ให้ลูกขออยากขอกินเด้อขอป่าเพชรกินแรงในแรง มาแล้วครับแป๊บเดียว ยังเพี้ยนหรือเปล่า เจเตอร์
หักเลยไม่ขยับเลย
เว้ยด่างมันใหม่เนาะ เพี้ยนมาแล้ว เดี๋ยวเอาสิ เดี๋ยวเอาปลาไปแช่ลงน้ำก่อน ที่ตายก่อน แต้มแรกเรา ยก2 บาทพี่น้องเอ้ย ขอเพิ่นก็ให้รถ โอเคเดี๋ยวตามเบิ้งเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ ยก2 บาท นักบ่ เอ้ามาอีกแล้ว โอ้ยเพียนแม่นี่คน ให้มันบาดเจ็บหรือเปล่าวะ นี่กินได้ไหม
เอาไหมล่ะ
ไม่เอานะบอกปล่อยไป นี่เขามีความเป็น เอามันบาดเจ็บเพราะกับบอซ้ำเติมกัน ถ้ามาบาดนี้บ่รอดเด้เอาแท้ได้แบบนี้ ปล่อยไปแล้ว
คือพอดีอยู่ตาแต่พอดี
พอดีเนาะ ไม่ยังก็ได้ซื้อหมด เนาะ
ไม่จบ
เอาก่อนไอ้
กู้แล้วปะ
หายเพิ่นแล้ว ค่อยไป เขาอยู่บ่อน้ำ
เมื่อเนี่ย
เอา
พวกเขาหอนแล้ว
ทำงาน เฮ้ยมันสู่แดดคืออย่างเนี่ย จัดจังไหม
พี่ใส่อยู่ทาง
เอ้ยนี่ โอ้โห ใส่นี่พี่น้องเอ้ยไม่อยากพลาด ซัดกันไปเลยใส่เนี่ย ใส่ฝ่ามืออ่ะใส่นี่อุ้ย ใส่ฝ่ามือโอ้ลูกพี่มาพอดี
กล้าเดินไทยเหรอ
เว้ยเดี๋ยวเอาใส่กระทั่งก่อน เดี๋ยวป่าใส่ก่อน
เจ้าแต่เพี้ยนมา
เนี่ยน่าจะได้ลาบมาแรงเดี๋ยวสองนะเนี่ยข้าวเดียว
โอ้ยกดีขนาดว่าลูกพี่ ก็ดีเลย ตอนนี้ต้องเอามีดมาถากนี่มันเป็นแผล
ไม่ได้ถือมานำเดี๋ยว
ไปเข้าไปแจ้งเขาไปเอาเจ้ารถไปจอดก่อนไปไกลเลยเอาขยางกันมา ได้ของมานะบ่ล่ะ โอเคนี่ซื้อมาละ
ติดขวดหน่อยเนี่ย
เดี๋ยวโอเค
ฮะ
เดี๋ยวท่านได้แล้ว
บ้านเฮ็ดท่านแล้ว ตัดต่อพวกข้างพวกข้าง
ปลาไม่ได้หรือเปล่าเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบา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  พี่เวท
เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาหมุนเข้ามาก่อน เอาหมุนเข้ามา เอาคือบ่จับเอาจับไปพี่เวท
ไปล่ะ
ติดเขาบอกติดใต้ด่างอะเนี่ยเกือบจับไปดีนะ
เดี๋ยวดัง ไม่เลยสิหัก
เออ เฮ้ยจำใส
ไอ้บอกตัวนี้
ไม่เบาอ่ะ
พี่บอกอยู่วะ
โอ้ยเอา
พอดอกพอดอก
รถลงมารถ
ว่ามืออื่นบ่มาวะเอาไปตากซะ
มื้อใดเขามีจอบเดียวเนี่ย
บ่จักแล้วบ่ได้ไปงานสี่มือหามือแล้ว นี่ตะเพียนตะเพียนตะเพียน
ข้างล่าง
แสดงว่าซ้ำแถวนี้ก่อน
กระโดดลงไปข้างล่าง
อันนี้ ดอกสามครับใส่ดู ชุดนี้สาม หนึ่ง มีปลาดิน สองซ้ำแผ่นนี่แหละ
บาทสองบาท
โอ้ยเอาพอกินแรงเลย โอ้ไปไป กึบ
บ่น้อยพุ่นบ่
อุ้ย
ปล่อยไป
มันน้อยจังเลยเนี่ยอ้วนมาสัน โอ้แต่เพียนเนาะ โดดออก
ยืนมากกว่านี้
ดู ช็อตนี้กันครับโอ้โหทุกคนเอ้ย พี่เบสเตรียม
เอาลงไหม
เฮ้ยบอยเอ้ยเอาขึ้นมาเอาบักอันนี้ มาแล้ว ใส่ตลาดใส่ตลาดได้แต่เพี้ยนอีกสองครับ โอ้อย่างนี้ เอาอันไหนก่อน
หลับเลยเห็นไหมมันยังหลับอยู่
ผมยังบุ้งเมื่อได้นี่นะ โอ้เดี๋ยว
ปลุกมันนะปลุกมันนะ
เอามาเบสโอ้โห เหนียวแตกเลย
น่าจะตื่น
ตาบอดบ่เบิ่งตามันดูตาขาวๆ
บ่บอดบ่บอดดูแล้ว
หลับเอามันดี
เพียนมาอันดับสอง ดอกเนี่ยเขาเรียกว่าแฮตทริกดอกเนี้ย
รางวัลนะ
รางวัลเอาย้อนลงก่อนเดี๋ยวเอารางวัลให้แฮตทริกดอกนี้กึ๊บไป เฮ้ยรางวัลมีเหรอวะ โอ้ย สวยงามมาก ถ้าพูด โชคดีเลยเนี่ยเพราะว่าไอ้พวกพักตบเนี่ยมันไปลอยอยู่ฝั่งผุนแล้วเนาะ มันบ่มาอยู่ฝั่งนี่นะเห็นปะ ลมมันพัดไปทางผุน มันก็เลยเหตุให้เฮาเนี่ยบ่มีอุปสรรคเรื่อง พวกไอ้ พักตบมากวน หยุดหยุดหยุด นี่ดิ นั่นดิโอ้โซนป่านี้นี่หลี ดอกนี้อีกสอง โอ้ใส่ลูกเอาตัวใหญ่ถึงมันเอาเนาะโอ้ขวงดีวะ ใส่นี่มันปล่อยบ่วะมันก็เหลือเฮาวะ
ไอ้นี่มันปล่อย
แม่นบ่ ใส่นี่ก็ปล่อยนะครับผมก็เลยแบบ พอจะมีอะไรได้กินข้าวแรงได้ใส่ข้าวแรง ดีนะมันที่มันยังเมตตาเฮาเนาะ บ่ได้ออกตรวจได้ซื้อดอกท่านออกตรวจในตอนเช้านี่ ถึงซาปั๊บไปแล้วล่ะ
ว่าจะไป บอกกินนะวะโทรหาบ่รับเลย
บ่
เออ ห่วยเห็นกินกาแฟน้ำอยู่บ่วะสนุก
โอ้ยอย่ามันกินบางเนี่ย กินนั้นบ่คูณตัวบางเนี่ย จอดมาจอดให้ลูกพี่ไว้ ของเขาดีจริงๆครับยอตัวนี้ อุ้ยอุ้ยอู้หูย อู้หูย เฮ้ย เฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆพี่เวทเตรียมมา พระเจ้าครั้งแรกในชีวิตนะครับ
ต้มแล้ว
อันนี้เราแบบ ยกย่อได้ประคอพี่น้องวันนี้โอ้โหช็อตเด็ดวันนี้
ปอดใหญ่อยู่เด้อเนี่ยจับดีๆแล้วเดี๋ยวมันหลุยไปเทื่อเดียวเลยเด้อ
เดี๋ยวอันนี้มันสิขาด
มันหลุยบืนพุดไปเทื่อเดียวเด้อ
หายออกซุ้มตัวน้อยก็ต้องไปลำลีมันตัวเนี้ย
มันออกบ่ได้
เฮ้ยคานิ้ว เฮ้ยคาเขียวมัน เฮ้ยนิ้วหอยมาเฮ้ยใหญ่ดดังสิขาด อย่ากัดอย่ากัด อย่ากัดคายออกมา โอ้กัดด่างวะลูกพี่เอามา ตำๆเจ็ด
มันหลุดพุดเทื่อเดียวแล้วนั่นน่ะใช่ไหม
ปลาช่อน ดูดีครับทุกคนโอ้โห ต้มยำปลาช่อนด้วยครับวันนี้
เชี่ยงกี่กระถึง
ฮะโอ้ยปากกัน เป็นก้าวอย่างเนาะ ลูกโอ้ยติดนอก
มันดังมันห่างมา
อันนี้ปล่อยไป
เดี๋ยว ไปไงต้องบอกป่าน้อย
เดี๋ยวพอรับเลยอ่ะ
เออ ปลาคอเขาไม่ได้ติงด่างมันขาดขนาด
เอาเป็นแรงไม่อีกแล้ว
จัดไปพี่เวท ที่บ้านเห็นอยู่สอนเด้ป่าแถวนี้บ้านเนาะ แถวนู่นนั่นแถวบ้านเฮาได้ป่าน้อยๆก็เอาเด้เอาไปมกกันหมดละ เห็นมั้ยน่ะตลาดน้ำมาแล้วพุ่นน่ะ
หรือว่า เขาตาทิ่ม
ตลาดน้ำเด้
ตาทิ่มแล้วก็ตลาดน้ำ เส้นไปหลายเทื่อเลย ไล่ไปเอาไปเขาอยู่พุ่น ต้อง
เขายวน
ร่องสุดท้าย
โอ้โหลูกพี่ รายการอยู่ได้เนี่ย
ต้มปลาคอแล้วห้อง
ไหนอ้วน
โอ้ยอ้วนอยู่เด้อ
เบ้ออ้วนตึบเลย
บ่มีแต่หัวเด้อหั่นน่ะ
พี่เวทแล้วมากินใส่มันนั่นแหละเมื่อไผมากินใส่มัน
ใส่มันกินแล้วมันไก่
<laughs>
แต่ว่ามันได้หลาย
ปึ๊บ ดอกนี้จะพลาดหรือเปล่า โอ้ อีกแล้ว ครับ โอ้คันนี้จับโทรศัพท์ ติดทุกดอก มาอีกแล้วตะเพียน ทอดกรอบได้ป่ะตะเพียนเดี๋ยวเนาะ ทอดกรอบมักแซ่บๆปลาตะเพียนทอดกระเทียมเอาพี่
ทอดที่เกลือซื้อกระแทก
เว้ย
เฮ็ดให้กินนะ
บ่
โอ้
สิใส่กูเฮ็ดแนวกินกับเบิ่งสีผมกูแหน่
เออ
ว่าเฮ็ดแซ่บเนาะ
นักละกู บ้านกูเคยกินแต่ โอ้ยเกลือแล้วก็ทอดเนาะ
โสภาเหรอวะ ดูนะใบตองแตกมืดลมหาย
ไปคิดน้ำเงิน
เออ
แต่มันยามหมดยามมีก็มีหรอกมาเท่าบ่เหรียญ
เอามา
คอยมีไปเรื่อยๆ
เฮ้ยโดดแล้ว
โอ้ อันไหนก็
ไปหาของซื้อนี่ก็ ต้องลงส่วน
โอ้ เป็นไง นิ่มๆนิ่มๆขอนิ่มๆ
เส้นนี่มันกินทุกไส้เนาะ เอาไส้ก็เอาเนาะ
หาเส้นเท่าไหร่
หาเส้นนี่เดียว
หาเส้น เอาเลยพี่ เอายกจะยกออกมาเลย แน่กับช่างพ่อ แงบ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  โอ้ยมันคือเหลือทอเก่าวะ
โอ้ก็หลายขึ้น หลายขึ้นเรื่อยๆเลย
หลายขึ้นอยู่อ่ะ
มันอะไรหลายแล้ว
เดี๋ยวผู้บนยับไปพุ่น
อีกจะสอง
บ่ โอ้ยที่ไหนไปถ่ายคลิปอยู่ไหม นี่อุปสรรคเขาสิต้องผ่านต้นตะครบนี่ไปได้นะ
เดี๋ยวไปใหญ่
เออไม่ยาก ท่ายกที่ถูกต้อง อุ้ย ขอเบาๆ ขอเบาๆ ฉันรออยู่ข้างล่าง
ติดแน่นอยู่
ด่างไม้เนาะ เข้ามา โอ้มันขนาดติดด้านล่างแป๊บเดียว เอาเข้ามาด้วย เพิ่มพลังนะ
พลัง
เพิ่มพลัง บ่มีนี่มันก็แล้วแหล้วมาหาปลาก็ได้ มันสิม่วนหยัง แผนกน้ำแผนกน้ำมือน้ำ เฮ้ย เออ
บ้านกูเรามีแต่น้ำขวดใหญ่มีน้ำขวด
จังคักเลย
อ้าวเจ้า
หอดสายหยุ่มดากบับเลย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ยังไม่ขาดความโอ้ตรงนี้ก็ต้องแบบพี่เวท ปิน เดี๋ยว ปินเขาฟังก่อน ตามมาเอาตามลงมา กาย ตามลงมาตามลงมา มาอีกแล้วปุ๊บเฮ้ยติดยัง ฮะ หักมามากเลยพี่ โอเค โอ้ย ไอ้ตะเพียนอ่ะปะนี้มันไปใส่หมดว่ะ
ต้องไปหมดแล้วแบบนี้
มีแต่ปลาตะเพียนล้วนๆเลยเหรอ ปลานิ่นได้ โอ้ยมันสิบ่ตกบ่
รับได้เลยเนี่ย ไอ้นั่นมันงู เป็นตุ้งสีสุดยอดเลยเดี๋ยว
ขาฟัง ขึ้นไม่ดีมันจะดูดลง ครับ รับเลยบังเนี่ย
คืองูดีนะ
กลับบ้านก็เด้อพี่น้องวันนี้พอแล้วล่ะมื้อนี้ มืดค่ำแล้วเมื่อยแล้วเมื่อยลอยมาแล้ว
ยอดนะ
ย่อเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นแล้ว ก็ไหวแล้ว เอาจะเจือพี่ เอาละ ตะเพียนล้วนๆมื้อนี้
ยกมาพี่พี่
เอาล่ะพอได้กินอยู่ดอกปลาแล้วก็ได้ โอ้ย ก็ได้ต้มปลาคออยู่ นี่ปลาตะเพียน ปลาคออ้าวคลิปนี้ ดีดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อสบายดีมีโชคมีลาภคลิปนี้ก็สบายดี